เอาสวัสดีครับผม วันนี้เราก็ มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้เราก็ได้ มีโอกาสเข้ามาเช็คระบบเกียร์ออโต้ ZF นะครับ สิบหก speed ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ เราจะพยายามทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูระบบเกียร์ก่อน นี่ นี่ไงนี่นะ อ่ะโอเค รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไม่มีแป้นคลัตช์นะครับ อู้กระทะอลูมิเนียมสิบน็อตอ่ะ ปลายปลายถุงลมแท่นถุงลม นี่ อ่ะโอเค
เกียร์ห้าอยู่ครับ
อ๋อนี่มันเกียร์ห้าใช่ไหม
ได้เพราะว่าเราจอดคาเกียร์ไว้อยู่เออเราเราออกตัวไปเลยทีนี้อ่า
อ๋อถึงว่าทำไมมันร้องปิดประตูเงียบอ่าปิดประตูเงียบแล้ว
เออผมออกตัวไปแล้วทีนี้
อ่าโอเค อ่าลองดู
เราเป็นแบบออโต้ก่อนเนาะเออ
อ่าแบบออโต้มือมือคือมือห้ามแตะเลยนะ
เออเอาโอเค
โอ้ แปดแล้ว สิบ สิบสอง
สิบสี่อ่า
สิบหก นี่นี่นี่ดูคันเกียร์
อืม
เท่าไหร่แล้ว
หกแล้วสิบหกแล้วทีนี้
สิบหกแล้ว
สิบห้าแล้วยังไม่สิบหกเอารอแป๊บนึง
อ่าสิบห้าสิบห้า อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่
เอาสิบหกแล้วทีนี้โอ้เรียบร้อย
สิบหกแล้ว สิบหกดูดูรอบหน่อยรอบหนึ่งพันเท่าไหร่
หนึ่งพันอยู่ประมาณเจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบ
อืม
ถ้าพันสองก็น่าจะแปดสิบเก้าสิบได้อยู่มั้ง
อืมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โอเค
อ่า
น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละตอนนี้ ได้แล้วนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม เทสระบบให้ครบ
สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ อันนี้มันลงเองไหมเจนปรับลงไหม
ก็ลงเองครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันแล้วเออ
อ๋อลงเอง
นี่ลงวันที่สิบสามครับ
สิบสามแล้ว
แล้วก็เหยียบต่อมันก็เปลี่ยนขึ้นไปอีกครับนี่
นี่นี่นี่นะ อ่ะให้ดูมุม
อ่าเปลี่ยนแล้วทีนี้
เปลี่ยนเปลี่ยน
สิบสี่อ่า
โอเค
อ่า
โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์
เราไปข้างหน้าได้ไหม
ทีมงานทีมงานรองเท้าแตะ
ดีเราไปข้างหน้าได้ไหม
ไม่ได้เราเลยไปก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวลองยาวๆเลยนะ
อ่าเดี๋ยวลองยาวๆเลยมันต้องให้สมบูรณ์ที่สุดนะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ลองแบบฝั่งแมนนวลดูไหมเจน
อ่าสิบหก
สิบหกเลยไหมเอาเราตบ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 มาแมนนวล
โอเคทีนี้ อ่าแมนนวลครับ
อ่าโอเค ไหนลองถอยสักเกียร์สิ
ไปเอาปึ๊บ
เบาๆ หนึ่งครั้ง สิบห้าไหม
นี่ไงสิบห้าแล้วอ่า
ถอยอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เท่าไหร่
สิบสี่แล้ว
สิบสี่เอาเหยียบไปเหยียบไป
อ่า
เหยียบไปเหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อนเดี๋ยวจะให้ดันสองเลยนะ
อ่าดันขึ้นสิบหกเลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวสิบหกเลย
อ่าปึ๊บ
สิบสี่สิบหกเลย
โอเค
สิบ
ครับ
ครับโอเค
หกโอ้โห โอเคทำมือโอเคหน่อยสิ โอ้
เฮ้ยอันนี้เยี่ยมโอ้ยโอเคต้องแบบนี้โอ้ย
โอ้ ทีมงานรองเท้าแตะเราโอ้โห
ครับผม
เพราะว่าใส่แต่รองเท้าแตะทำงาน
ใช่
โอ้
เล่นเล่นฉายานี่มาเลย
อ่า โอ้สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบ เอาฝั่งแมนนวลสิจะได้เราจะได้เข้าเองอ๋อเอาแมนนวลเลยใช่ไหมแมนนวลจะถอยไหมอ่ะ
นี่ไงแมนนวล
สิบห้า
สิบห้า
ต้องเป็นออโต้ให้มันขยับเองเออ
เออออโต้เออใช่เออพูดผิดพูดผิดขอโทษที
เออ
เราจะกลับวนไปเลย
อ่าใช่
เป็นไงครับช่าง
มันจะคำนวณให้ออกเกียร์หกนะครับนี่ดู
ดูค่าสดเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดี
อ๋อดีดี อ๋อมันเข้าตามรอบอยู่ใช่ไหม
ครับ
สโตกสโตกถีบตามรอบอยู่
ครับ
เข้าตามรอบออกตามประตู อะไรเนาะ
เอ้ย สุภาษิตไทย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เจนจะลงหลุมเหรอ
ลงนี่คุณเนเดี๋ยวเดี๋ยวลองเราลองจอดดูนะ
อ่าจอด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 เป็นเกียร์ว่างดิ
อ่าจอดดูปั๊บ จอดแล้วแบบเราไม่ต้องขยับเกียร์มันไงปึ๊บแบบเนี้ยอ้าวนิ่ง
อ่าอ่า มันให้ออกเกียร์อะไร
เออเกียร์ห้ามันคำนวณให้ออกเกียร์ห้า
อ๋อ นี่มันคำนวณให้ออกเกียร์ห้านะ
อ่านั่นแหละเราก็
อันนี้ฝั่งออโต้ใช่ไหม
เราก็เหยียบคันเร่งไปเลยเออ
อ่ะ เหยียบคันเร่งไปปล่อย
อ่า
โอเคอ่าโอ้
อ่า
ตบมือหน่อยสิครับ
รถไปใคร
เหมือนเด็กเลย <laughs> โอ้
เก้าแล้วเนี่ยที่นี่มันมันเริ่มลื่นแล้วเพราะมันมันรู้เราวิธีการขับเราขับแบบไหน
ก้าวแล้ว อ่ะ อ่าอ่า ไม่เราต้องถ่ายน้ำมันเกียร์อีกอีกอีกหน่อยนึงจะดีกว่านี้หน่อย
อ่า อืมเนี่ย
เออ
ถ้าถ่ายน้ำมันเกียร์นะ
สิบสามแล้วเนี่ยที่นี่เปลี่ยนเร็วแล้วมันรู้เราแล้วว่าเออ
อ่า เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าน้ำมันเกียร์มันมีเยอะมีน้อยไง
เออ
โอ้
เนียนเลยที่นี่เออเนียนเลย
นิ่มเลยเกณฑ์
อ่า
ตอนนี้ความเร็วหกสิบรอบเครื่องอยู่ที่พันสอง
พันสอง
ไม่มันอยู่เกียร์สิบห้าอยู่ครับ
เกียร์สิบห้าอยู่ใช่ไหม
อ่าเกียร์สิบหกแล้วตอนนี้
ได้
สิบหก
สิบหกเกียร์ลงประมาณพันแล้วครับ
อ่า อ่านั่นแหละ
รอบเท่าไหร่รอบเท่าไหร่
พันความเร็ว
รอบประมาณพันหนึ่งความเร็วอยู่หกสิบกว่านี่แหละ
โอ้โห ประหยัดเลยเงี้ย
เออนั่นแหละ
ใครได้ไปถือว่าโชคดีนะคันนี้
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าทีมงานรองเท้าแตะมาจัดการระบบเกียร์ให้แล้วนะ
ระบบเครื่องระบบทุกอย่างกันแหละเออเช็คให้เออ
โอ้โห พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ ไออันไหนเราพอทำได้เราก็ทำเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราลองจอดดูอีกใหม่อีกทีหนึ่งก่อน
โอเคอันนี้มันข้ามแยกเนาะ
อ่า
อ่าใช่
เออข้ามแยกอ่ะ ปึ๊บออกเกียร์อะไร
อ่ามันเด้งคำนวณหกให้ออกหกอืม
คำนวณหกอ่าไม่เป็นไร เพราะว่าเขาคำนวณตามรอบนะครับ
ไป อืมโอเคไป
อ่ะไปเลยไปเลย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนโอเค
เปลี่ยน
ถ้ามีของมันจะนุ่นห่วงพอดีเนาะ
ใช่มันจะดึงแล้วมันมีน้ำหนักมันจะเปลี่ยนพอดี
อ่า อ่า
นี่รถเปล่าไง
โอ้เจนนิ่มดีว่ะ สมราคาเลย
เฮ้ยมันอยู่ที่คนขับ
โอ้ย
โอ้เนี่ยนึกว่าอยู่ที่รถนะ เออ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอา
เออ เอา
เอาละครับโชว์สเต็ปเต็มที่เลยแต่ละคน
อืมนั่นแหละ
โอ้
อ้าวเดี๋ยวเข้า
อ่าเดี๋ยวเข้าแล้ว ไม่ไม่ต้องแตะนะไม่ต้องแตะกับมือนะอ่าอ่าไปไปไปอ่า
เราไปแตะมันทำไมล่ะครับมันออโต้ครับอืม
อ่าโอเคเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า อ่ะไปไปเดี๋ยวให้
ต้องขับเบาๆนะครับอืม
ดูมือช่างหน่อย อันนี้เราก็จะเอาเข้าไปเก็บที่เดิมก่อน อันนี้เราก็คอคอคันเร่งไปเนาะแล้วก็คอคอคันเร่งไป เดี๋ยวเข้าไปจอดที่เลย